i <laughs> ขนาดนี้เป็นการเดินแฟชั่นนะครับคู่กับเป้ด้วยนะครับมีเป้มาด้วยกับเป้หลังเป้ขายหลังเด่นมากเลยน้องๆเนี่ยนะจากโรงเรียนอนุบาลเด่นล่างนั่นเองหนูๆมาจากโรงเรียนอนุบาลอะไรจ๊ะอ่ะเด่นล่างสองสามพร้อมๆกันมอกพี่ตากล้องนะครับหนูๆมาจากโรงเรียนอนุบาลอ๋อขอเก็บความดีกับเด็กๆหน่อยสิครับน่ารักมากเด่นล่างจะมีตะบนไหมนะพี่และตอนนี้นะเราก็เด้ นายแดบดบตั้งแบบคนน้อยที่น่ารักนี่คุณเป้แอบบแอบซบีดอยู่หลังเวทีเลยนะครับ<อ>คุณเป้อาร์ตันยัออกมาเดินดูไม่บ่อยคุณเป้อาร์รับเมื่อไหร่แอบแอบถามกับคุณเป้เสมอว่าเมื่อไหร่เราจะมีแบบนี้กันบ้างต้องหาเวยาก่อ <c> น <oughs> ต้องหาเป้ก่อนถูกฮนะประหมได้ที่นี่นะครับผมเอาละน้องๆน่ารักเตือนๆครับ,รนนรบอนุบาเล,ลาเด่นล่าโอ้ยเด่นกว่พี่จริงๆแม่โบใหญ่เนี่ยนะอะไรครับ ก็ถ่ายรูปนี้เป็นุภาพประทับใจของวันนี้ทั้งน่ารักทั้งสภาาดีทั้งหลอดทั้งสวยแล้วก็ฉลาดกับเครื่องดื่มือสุขภาพครับไม่ใชคืองด่มงกนั่นเองฮะใชัยนะและก็วิวเลยอยู่ที่นี่ครับิแดนความสุขครับจินแดนเพื่อสุขภาพนะครับผมโมนัสมาลิวเป็นโอฟอฟขอครับถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สำหรับวันนี้แล้วก็จะมีแข,ทแขก,กที่เี่แขกทเชิญมากมายมาเยี่ยมเยี่ยมที่นี่อยู่เสมอเสมอ เขาจะต้องไปทำงานด้วยใช่แล้วนะคะไม่แน่เขาที่อยู่บนละทีมอย่างนี้อาจจะได้ร่วมด้านเข้าสู่วงการบันเทิงก็เป็นได้และนี่คือการเปิดการอีกใหญ่แบบเป็นรูปแบบกำโพลเบสมารดมิวเบนโวอร์ฟอสเฟนตอมมิวแรงดินแดงแห่งนลกเพื่อสุภาพขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับอ่าเย้หน้าเดี๋ยวผมเรียนเชิญเพื่อนด้วยคุณในฐานะนั่นแต่ละแบรนด์ตอบเป็แบรนด์ด้าครับเดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับถ่ายภาพรูปการเปิดทีมโอ้ทีเราจะมองไปนี่เรียนเชิญทกคนเลยอีเดี เชิญนะครับผู้บริหารนะครัแบสามสิบแบรนด์แต่ละแบรนด์เรียนเชิญบนเวทีด้วยกนะันอ่ะเด็กๆนะขอบคุณมา,จากจ้าขอบคุณค่ะน้องๆจากอนุบาลเดล่าันนเอ